ที่
นะคะ จากที่ได้เดินสำรวจผู้ประกอบการร้านค้าบริเวณรอบๆวัดพันอ้นนะคะ
หัวใจ หรือว่าการจัดโต๊ะหมู่ในประเภทต่อไปนี้
ส่วนมาก
โต๊ะหมู่5
ภาชนะที่จะใช้ในการใส่อาหาร
โต๊ะหมู่ 7 โต๊ะหมู่ 9
จากที่เขาใช้โฟมทั่วๆไปเกือบจะ
เขาจัดกันยังไงก็เข้าไป
ทุกๆร้านเปลี่ยนมาใช้เป็นกระดาษชานอ้อย
ดูได้
ซึ่งแบบลักษณะมันดูเผินๆแล้วจะเหมือนโฟมนะคะ
ที่สำคัญคือ
แต่ว่า
ทางวัดขอความร่วมมือจากศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกท่าน
ความ แข็งแรงทนทานมันก็สามารถ ใช้ได้คล้ายๆโฟม
ไม่ว่าจะเป็น
แต่ว่าต้นทุน
นักท่องเที่ยวที่มาจาก
มันอาจจะแพงกว่าโฟมนิดนึง
ที่ไกล
แต่ว่า
หรือใกล้ก็ตาม
ทุกๆร้านในวัดพันอ้นก็
ที่มาใช้พื้นที่มาใช้บริการทางวัดพันอ้นแล้ว
หันมาเปลี่ยนมาใช้กระดาษชานอ้อยแทนนะคะแล้วก็จากบริเวณรอบๆนอกนี่คือจะมีเป็นส่วนน้อยนะคะที่หันมาใช้กระดาษชานอ้อยแต่ส่วนมากก็ยังใช้โฟมอยู่
ทางวัดก็อยากจะขอความร่วมมือในเรื่องของความสะอาด ขอเชิญศรัทธาญาติโยมทุกท่าน
When the thorn bush turns white, that's when I'll come home. I'm going out to see what I can sow. And I don't know where I'll go, and I don't know what I see, but I'll try to It back home with me. Like the morning sun, your eyes will follow me. As you watch me wander 'cause the past of me. 'Cause all I want is here and now. It's so late and gone. My intentions always lasted too long.